ช่วงลับคมสมอง ให้เด็กๆช่วยนับส้มหน่อยสิคะ ว่ามีทั้งหมดกี่ผล เฉลย 1 2 3 4 และ 5 ค่ะ มีทั้งหมด 5 ผลค่ะ ไหนใครตอบถูกบ้าง เก่งมากๆค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ให้น้องๆอนุบาล 3 นะคะ Open your book เปิดไปหน้าที่ 18 ค่ะ ในหนังสือ Drawing Book KG3 นะคะ หนูก็จะเจอกับนกกาแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำศัพท์น่ารู้กันก่อนเลยดีกว่านะคะ มาที่คำแรกเลยค่ะ crown crown C R O W crown นกกา นกกาไหนใครเคยเห็นบ้างคะหลายๆคนเคยเห็นนะคะ ตัวของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีดำหมดเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาวาดนกกากันค่ะ โดยใช้รูปทรงนี้นะคะ มาดูที่หัวข้อเลยนะคะ Use semicircle semicircle ครึ่งวงกลม and และ lines lines เส้นต่างๆ to draw วาด the clouds the clouds วาดนกกานะคะ ใช้รูปขึ้นวงกลมและเส้นต่างๆ วาดภาพนกกากันค่ะ อันดับแรกลืมกันไปหรือยัง เราจะต้องเขียนรอยปะให้เสร็จก่อนนะคะ อันนี้ครูกิ๊กเขียนรอยปะเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาวาดภาพไปพร้อมๆกันค่ะ นี่คือตัวอย่างนะคะครูกิ๊กวาดไว้ให้ดู2รูปนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะวาดไปพร้อมๆกันนะคะ เราจะวาดนกกา one two three เดี๋ยวครูกิ๊กจะวาดให้ดูตัวหนึ่งนะคะ ขั้นตอนก็คือ เราจะวาดที่หัวเขาก่อนเลย ครึ่งวงกลมค่ะเด็กๆลักษณะเหมือนตัว D เลยนะคะ Draw the semicircle เราจะวาดครึ่งวงกลมขึ้นมาก่อน จากนั้นวาดตาเขานะคะ Oval นะวงรีแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราวาดปากนะคะ วาดปากลักษณะปากของเขาก็คือสามเหลี่ยมนั่นเองนะคะเด็กๆ แล้วก็รูจมูกนิดนึงนะคะ เราวาดหัวให้เสร็จก่อนมันจะง่ายนะคะ จากนั้นเราจะมาวาดที่ลำตัวค่ะ ให้หนูๆนะคะ วาดเส้นเฉียงเป็นหลังของเขา เส้นเฉียงแบบนี้นะคะ จากนั้นวาดท้องป่องท้องป่องแบบนี้เลย แล้วก็วาดอะไรต่อคะ ปีก วิธีการวาดปีกนะคะ ให้วาดเส้นเฉียงขึ้นมาแบบนี้นะคะ เส้นเฉียงนี้ค่ะ เส้นตรงแบบนี้ แล้วก็วาดโค้งนะคะ ก็คือครึ่งวงกลมมาประกอบกันนั่นเองค่ะเด็กๆ อีกปีกหนึ่งนะคะ เหมือนกันนะคะ วาดเส้นตรงขึ้นมาก่อน จากนั้นวาดโค้งค่ะ เป็นปีกเขาแบบนี้เลยค่ะ ต่อมาหางเราจะใช้สามเหลี่ยมปกตินี่แหละค่ะ triangle สามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็ในส่วนของขา เส้นตรงแยกเป็น 3 ขีดแบบนี้ละค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ง่ายใช่ไหมคะ อันดับแรกทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ รีวิวทบทวนก็คือเราจะวาดในส่วนหัวก่อนเลยนะคะครูกิ๊กสอนใช้เทคนิควาดทีละส่วนเลยนะคะ เราจะวาดหัวนะคะ ด้วยครึ่งวงกลมเสร็จแล้ววาดตา ตามด้วยปากสามเหลี่ยม รูจมูก และวาดลำตัวนะคะ body ลำตัววาดเป็นเส้นเฉียงขึ้นมาก่อน แล้วก็วาดโค้ง ปีกนะคะก็คือครึ่งวงกลมนะคะ วาดเส้นตรงขึ้นมาก่อน เสร็จแล้ววาดโค้งนะคะ ปิดเป็นครึ่งวงกลม และหางก็คือสามเหลี่ยมค่ะ ส่วนเท้าของเขาลากเส้นตรงและวาดเป็นแฉกทั้งหมด 3 แฉกนะคะ เสร็จแล้วเราก็ระบายสีตามนี้ได้เลยแล้วครูกิ๊กก็ระบายสีสำเร็จทั้ง 3 ภาพแล้วนะคะและก่อนที่เราจะจากกันนะคะ เรามาทบทวนคำศัพท์กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ Crown crown C R O W crown นกกาค่ะ แล้วพบกันใหม่ในอาทิตย์หน้า อาทิตย์นี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ